สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาถ่ายคลิปนำเสนอเกี่ยวกับสุขภาพจิตที่ดีในสถานศึกษาครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ตอนแนวนะครับ มหาลัยไม่ใช่แค่สถานที่เรียนรู้ แต่ยังเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับการสร้างสุขภาพจิตที่ดี เพราะสุขภาพจิตที่ดีคือรากฐานของการเติบโตและการเรียนรู้ที่ยั่งยืนครับ คุณรู้หรือไม่ว่าสถานศึกษาก็สามารถทำให้เราเสียสุขภาพจิตได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเรียนหรือว่าการเข้าสังคม ฉะนั้นเราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหาที่ทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นกัน ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ต่อไปเป็นการให้ความรู้นะครับ ก็คือเราจะหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตนะครับ การจัดการกับอารมณ์ และเรื่องความเครียดนะครับ สองคือการหาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่พร้อมช่วยเหลือในการสังเกตสัญญาณสุขภาพจิตของเรานะครับ
ครับ แล้วนี่ก็จะเป็นแนวทางในการส่งเสริมสุขภาพจิตในสถานศึกษานะครับ 1. แนะแนวและให้คำปรึกษาทางจิตวิทยา คือเปิดพื้นที่ให้ผู้เรียนสามารถปรึกษาเรื่องเรียน ความเครียด หรือปัญหาชีวิต 2. เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาทักษะ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาทักษะการสื่อสาร ความเข้าใจตนเอง และการจัดการเรื่องอารมณ์ 3. กิจกรรมส่งเสริมความผ่อนคลาย หาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองผ่อนคลาย ทำกิจกรรมนั่งสมาธิ หรือว่าโยคะ วาดภาพเพื่อระบายอารมณ์ 4. หามุมสงบผ่อนคลาย พื้นที่สีเขียวในสถานศึกษา หามุมสงบ มุมพักใจ เช่น สวนสาธารณะ หรือว่าพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะๆ 5. การดูแลโดยอาจารย์ที่ปรึกษา เช็คสุขภาพจิตผู้เรียนสม่ำเสมอ มีการพูดคุยกับผู้เรียนประจำ 6. บูรณาการสุขภาพจิตในบทเรียน คือสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตในวิชาแนะแนว หรือว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
ตอนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ก็ถ้าอยากมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากความร่วมมือของทุกคนในมหาลัยนะครับ มาร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนมีความสุขและพร้อมเติบโตไปด้วยกันครับ เย้